โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 122 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา 15 ท่าน บริหารงานโดย นายวีรเชษฐ์ ปัญจอริยกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยกิจกรรมที่โดดเด่นและยกมานำเสนอมี 2 กิจกรรมคือ กิจกรรมหนูน้อยลานธรรม และกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง 1. กิจกรรมหนูน้อยลานธรรม โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร เป็นโรงเรียนแห่งการอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน ร่วมกับวัดสูงเม่น โรงเรียนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม ร่วมกับวัดสูงเม่น เป็นโรงเรียนเดียวที่ปลูกต้นลานธรรมไว้ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาต้นลานธรรม ก่อนที่จะมาเป็นคัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น ตามโครงการการมีส่วนร่วมในองค์กร หรือบวร ทางโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมนิทรรศการ และเข้าร่วมขบวนแห่คัมภีร์ที่ยาวที่สุดในโลก มีการสาธิตการเพ้นผ้า เข้าร่วมการแข่งขันการวาดภาพ การออกแบบการ์ดอวยพรอักษรธรรมล้านนา 2. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นกิจกรรมเสริมทักษะการทำงานของนักเรียน ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว และการจัดจำหน่าย ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต มีความรับผิดชอบ ส่งเสริมความถนัดด้านอาชีพเกษตรกรรม